สวัสดีค่ะนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ตัวไฟเองก็จะพามาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ กล่องสุ่มราคาหลักร้อยไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ จะมาเปิดกล่องสุ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล่องสุ่ม เดี๋ยวขอไปบอกร้านเนาะเป็นกล่องสุ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะ คือทางร้านแล้วแต่จะให้นะคะ แล้วแต่ทางร้านจะจัดให้คือทางร้านเขาจะขายจำหน่ายพวก สินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะอ่าเรามาดูกันนะคะ ข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะกล่องใหญ่มากนะคะร้อยอ่าร้อยกว่าบาทนะคะ อ่าเบ็ดเสร็จรวม ค่ะเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะมาดูกันเนาะ ข้างในจะเป็นอะไรนะคะ ข้างหน้าข้างหลังซีลมาอย่างดีนะคะ ข้างหน้าข้างหลังซีลมาอย่างดีนะคะ เออไม่มีการงัดแงะหรือแกะก่อนนะคะ มาข้างในจะมีอะไรบ้างเรามารุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับกล่องสุ่มของเรานะ คือติดตามทางเพจเขานานแล้วแหละแต่ว่าก็ ยังไม่กล้าจะสั่งนะคะเห็นเออ นี่ก็เลยลองสั่งดูนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในจะมีอะไรมั่งนะคะ นะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตกลับเป็นกล้อง เปิดเข้ามานะคะข้างในนะคะ มีอะไรมั่งเนี่ยอะไรวะเนี่ย ลำโพงเหรอ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นผ้าอะไรสักอย่างนะ นี่ผ้าอะไรสักอย่างแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่อง น่าจะเป็นลำโพงอะค่ะ ประมาณนี้เนาะ มามาดูกันนะคะข้างในก็จะเป็นผ้าแบบนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวแกะให้ดู อุ้ย ผ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง เยอะมากนะคะผ้าอะไรก็ไม่รู้ นี่ เดี๋ยวต้องไปดูว่าทางร้านเขาขายเป็นมันเป็นผ้าอะไรอาจจะเป็นผ้าเช็ดอะไรสักอย่าง นะคะได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าผืนนะคะสิบผืนเออสิบผืนนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น น่าจะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะเทียร่า น่าจะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะ นี่ ว้าว นี่ก็จะมีสายนะคะ ยู เอส บี นะ สายชาร์จ ยู เอส บี อ๋อ นี่ ขออนุญาตวางก่อน ตัวนี้นะคะ เอ้ย สวยอยู่นะนะคะ โอเคอยู่นะคะ ในราคางบ ประมาณสองร้อยบาทนะคะ โอเคอยู่เด้อนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ที่ใช้เช็ดน่าจะเป็นใช้เช็ดรถเช็ดอะไรอย่างงี้มั้ง แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะ มีที่มีที่ตั้งแบบนี้ด้วยเนี่ย ที่ตั้ง ที่ตั้งโทรศัพท์แบบนี้นะคะ อ่า เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นะคะ จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี แถมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ที อาร์ หนึ่งหกหกหก นะคะ ประมาณนี้จ้านะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการรีวิวกล่องสุ่มของเรานะคะหนึ่งหนึ่งเก้าแปดนะคะ อ่ะรวมค่าส่งอะไรเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณเกือบประมาณสองร้อยแหละเนาะแม่ค้าก็จำไม่ได้นะคะจำไม่ได้ว่าราคามันอยู่มาประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าหน้ากล่องมันเขียนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะจำไม่ได้ว่าโอนไปเท่าไหร่นะ ตัวนี้นะคะเออโอเค สวยดีนะคะ ลายกราฟิก ประมาณนี้นะคะไปแล้วจ้า